เคาะแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจัดงบ สองจุดเจ็ด หมื่นล้าน ต่อมาตรการอีกปีมีอะไรบ้างเช็คเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ก็มาพบกับแอดมินในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะคุณผู้ชม เราก็ไปเข้าเนื้อหากันต่อเลยค่ะ ครม.เคาะงบกลาง สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐขยายเวลาลดค่าน้ำค่าไฟ ซื้อสินค้า คงเบี้ยผู้พิการ หนึ่งพัน บาทต่ออีกปี นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการและขยายมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน โดยเตรียมงบกลาง สองหมื่นเจ็ด ล้านบาท เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง วงเงิน สองพันสิบแปด ล้านบาท เพื่อขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเวลา สิบสอง เดือน มาตรการลดค่าไฟฟ้า กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือน ให้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี ตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีใช้เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมด ครอบคลุม หนึ่งจุดเก้า ล้านครัวเรือนโดยประมาณ มาตรการลดค่าน้ำประปา สนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ในกรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท โดยส่วนเกินต้องชำระด้วยตนเอง กรณีการใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐรับภาระในการชำระค่าน้ำประปาเองทั้งหมด ครอบคลุมประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน สอง วงเงิน หนึ่งหมื่น แปดพันแปดร้อยสิบห้า ล้านบาท สนับสนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และการเพิ่มเบี้ยความพิการ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสำหรับค่าซื้อสินค้าอุปโภค บริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัตถุดิบเพื่อการเกษตร จากร้านค้าธงฟ้า ประชารัฐและร้านอื่นๆ ผู้มีสิทธิ์ที่มีรายได้เกินกว่า สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับ สองร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และได้รับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง อาทิ ค่าโดยสาร ขสมก รถไฟฟ้า บขส รถไฟ อย่างละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เบี้ยความพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน สาม วงเงิน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อรองรับกระบวนการลงทะเบียนรอบใหม่ โดยจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการรับลงทะเบียนของหน่วยรับลงทะเบียน และค่าใช้จ่ายในการผลิตและบริหารจัดการบัตร สี่ วงเงิน สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นหกสิบหก ล้านบาท สำหรับจัดสรรสวัสดิการแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาสำหรับผู้มีรายได้น้อย ภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีบัตร และเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อาจทำให้ผู้สมัครรอบใหม่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สรุปมาตรการลดค่าไฟฟ้า ถ้าบ้านไหนใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือน จะได้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีนะคะ ต่อด้วยมาตรการลดค่าน้ำประปา สนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ในกรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ยังคงได้รับสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ โดยส่วนเกินต้องชำระด้วยตัวเองนะคะ และถ้ากรณีใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องจ่ายเองทั้งหมดนะคะ ท้ายนี้ครม.ก็มีมติเห็นชอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขยายเวลาลดค่าน้ำค่าไฟซื้อสินค้า คงเบี้ยผู้พิการ หนึ่งพัน บาทไปอีกหนึ่งปีนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนนะคะ คุณผู้ชม ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใด ทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ